จะมีคลิปแนวอื่นนอกจากไม้ครับไม้ในอนาคตนะครับอาจจะมีนะครับผมนะแต่ณตอนนี้พี่ก็ต้องทําไม้ครับไปก่อนนั่นเองนะครับผมื้อนะครับผมแต่ในอนาคตน่าจะมีนะครับผมนะโอเคคําถามต่อไปและคำถามหลังจากนี้นะครับผมจะเป็นอีพีที่2นั่นเองนะครับผมนะมีใครบ้างนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมไปลุยกันเลยเออพี่เต่าอายุเท่าไหร่ครับแล้วหนึ่งหนึ่ง เอสวายยูกับผมหน่อยได้ไหมพี่เต๋าอายุเท่าไหร่ครับเอาจริงนะพี่ยังไม่ได้บอกอายุนั่นเองนะครับผมให้น้องดาวเอาละกันนะระหว่าง15ปีถึง25ปีนะครับน้องๆคิดว่าอายุเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์ผมมาด้วยละกันนะครับผมนะส่วนถ้าสมมติมอยากจะหนึ่งหนึ่งพีกับพี่พนะสามารถเข้าดิคอร์ดพี่มาเลยนะดิคอร์ดพี่อยู่ใต้ลิงก์คลิปแชทเลยนะั่นเองนะครับผมนะเข้ามาปุ๊บนะฮะมันจะมีกลุ่มเพื่อนๆที่เล่น PVP ที่เล่นมินิเกมอะไรต่างๆนานาฮะรวมถึงผมอยู่ด้วยนั่นนเอองะะคผมมื คำถ,ถามต่อไปนะครับผมจากน้องเมลนะครับพี่ชอบคนแบบไหนนะครับผมชอบเอาจริงนะชอบคนแบบที่นิ่งๆน,นะครับผมนะมแบบสนุกนิ่งนะครับผมนะแล้วก็ไม่ไม่ก้าวไก่ในหน้าที่ของเรามากเกินไปนะประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็คอยเตียดความคิดเห็นกับเราคอยให้กําลังใจเราในเวลาที่เราเท้อนะครับผมนะมไม่เหยียบเราในเวลาที่เราแบบว่า อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะประมาณนั้นอ่ะพี่ชอบเป็นคนสนุกมากกว่านะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเหยียดเราไม่ค่อยอะไรเราประมาณนั้นแหละนะฮะพี่เอาจริงอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชอบคนแบบไหนนะแต่มันหัวสมองพี่มันพูดแบบแบบนั้นแสดงว่าพี่ชอบคนแบบนั้นนั่นเองนะครับผมอื้อนะครับคำถามต่อไปเลยจากน้องนิวนะครับผมพี่ต่อายุเท่าไหร่อันนี้พี่บอกไปคําถามที่แล้วแล้วนะครับผมคําถามต่อไปเลยพี่หาแฟนให้ผมหน่อยเอาจริงๆนะขนาดพี่ยังไม่มีแฟนเลยนักภาษาไใจหายน้องวไว้เวน คำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับผมนะ Q&A พี่เล่น High Pixel Skybox ไหมครับพี่ไม่ได้เล่นนะครับผมนะต้องขอโทษด้วยนะฮะแล้วก็เล่นไม่เป็นด้วยนั่นเองนะครับผมนะใช่ครับผมนะคำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับผมจากเกมนัดนะครับผมนะเกมนัดทีวีเขาถามผมว่าผมหล่อไหมครับขนาดน้องยังไม่หล่อเอ้ยขนาดน้องยังไม่รู้ตัวเองว่าหล่อไม่หล่อแล้วพี่จะรู้ไหมล่ะไอ้น้องชายแต่พี่จะบอกให้พี่หล่อนะครับหยอกหยอกโอเคคำถามต่อไปนะครับผม Q&A จากน้อง WinXD นะครับผม พี่เริ่มทำ u t u b e ตอนไหนครับเอาผมออกช่องด้วยนะผมอยากออกคลิปอ่า <Wow. S 1> พี่เริ่มทำ u t u b e ตั้งแต่ปี2017ครับผมนะตอนนั้นก็ <Huh? S 1> ยังไม่รู้เหมือนกันว่ายังเด็กหรือไม่เด็กนะแต่เสียงมันไม่เหมือนกับตอนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับที่ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะแต่ถามว่าเริ่มข้อวงการมาตั้งแต่ตอนไหนครับผมนะตั้งแต่2012หรือ2010หรือ2 0 1 5นี่แหละอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะอืมโอเคครับผมคําถามต่อไปจากน้องแซนนะครับผมนะ จะทำ u t u b e ไปถึงเมื่อไหร่นะครับผมนะเอาจริงพี่มีพี่มีแผนว่าพี่จะทำ u t u b e ไปถึงจนแบบว่าไม่แก่มากนะครับผมนะอืมก็ประมาณ30 4ส3 0ี่สิแล้วกันนะ30แล้วกันนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะใช่อืมคำถามต่อไปนะครับผมเออ พี่จากน้องออมใช่ไหมจากน้องออมนะครับพี่เต๋ออายุเท่าไหร่มีแฟนหรือ,อยังอายุพี่บอกไปแล้วนะครับผมนะว่า1 5บหถึงยีนั่นเองนะครับผมส่วนพี่มีแฟนหรือ,อยังนะครับผมนะพี่บอกเลยว่าพี่ยังไม่มีครับผมถ้ามีพี่ก็คงแบบ เอาแฟนมาพูดแล้วดิหรือไม่นะครับนี่ค,คือคือแฟนพี่เราเป็นแฟนเต๋าเองนั่นแหละครับผม <c oughs> นะครับคำถามต่อไปนะครับผมฟุตบอลโลก2018จัดที่ไหนครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะผมเป็นผู้ชายคนนึงนะครับผมที่ไม่ค่อยเล่นกีฬาเลยนะครับผมแบบเล่นกีฬาแบบสตองอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเลยนะครับผมนะแต่พี่ชอบเล่น กีฬาในร่มนะครับหยอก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 คำถามต่อไปพี่เต๋าอายุเท่าไหร่นะครับผมอันนี้พี่บอกไปแล้วแล้วมีแต่คนคําถามว่าอายุเท่าไหร่เยอะแยะมากเลยนะครับผมนะคําถามต่อไปนะครับผมนะ่จาจะน้องเบียพี่เต๋าอายุเท่าไหร่ครับ คำถามต่อไปจากน้องเมลอีกแล้วนะครับพี่พาทัวร์บ้านพี่หน่อยได้ไหมครับผมเอ,อเดี๋ยวไว้พี่ย้ายบ้านก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์ห้องของพี่นั่นเองนะครับผมนะคำถามต่อไปจากน้องเคนอันนี้ไม่ใช่คำถามเนาะขอโทษนะน้องไม่ได้ Q&A มานะครับผมนะคำถามต่อไปจากน้องคนนี้นะฮะพี่ดาวเป็นเกย์ใช่ไหมครับถ้าพี่เป็นน้องคงเป็นผัวพี่อะครับนะถ้าสมมติน้องไม่อยากเป็นผัวพี่เพราะฉะนั้น อย่าแซวว่าพี่เป็นเกย์เพราะว่าพี่ชอบผู้หญิงนั่นเองนะครับผมอือนะฮะคำถามต่อไปนะครับพี่เต๋าชอบลุงตู่ไหมครับชอบนะครับผมนะผมแต่ผมกลัวลุงตู่เหนื่อยนะครับผมนะอยู่มาตั้งหปีแล้วนั่นเองนะครับผมนะไปะรีบรีบข้บามคำถามนี้ไปเลยดีกว่า คำถามต่อไปนะครับผมนะ่าจะน้องเมลอีกแล้วนะพี่ชอบกินอะไรนะครับและไม่ชอบกินอะไรนะครับผมชอบกินอะไรพี่ชอบกินแมกแกงมัสมั่นกับผัดกะเพราแบบแห้งนะครับนะหรือแบบน้ําก็ได้นั่นเองนะครับผมนะาชอบกิน2อ,อย่างเลยนั่นเองนะครับผมนะแค่2อ,อย่างนี้เนาะอขอโทษเหยียบเสียงโอ,โอเคคําถามต่อไป พี่เคยเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ไหมครับแล้วคิดยังไงถ้าเขาจะกลับมาเปิดเซิร์ฟเวอร์ผมไม่เคยเล่นนะแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอะไรนะครับผมนะน้องอย่าลืมอธิบายมาให้พี่ใหม่ด้วยละกันนะครับผมอือคำถามต่อไปจากน้องจุนเจนะครับผมนะพี่จีบได้ไหมคะถามค่ะพี่เต๋าอยู่จังหวัดอะไรคะเอออยู่จังหวัดกทมน,นะครับผมส่วนจีบได้ไหมครับผม อันนี้น้องก็เป็นเมียพี่อยู่แล้วไม่ใช่หรอครับอือโอเคนะครับคำถามต่อไปผมลืมนะครับผมลืมอ่านคําถามนี้ไปนะครับผมนะพี่ทํากิจกรรมแจกวอลเล็ตได้ไหมครับผมนะถ้าสมมุติน้องอยากจะให้ทํานะครับผมนะก็ทําได้นะครับผมแต่คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่าเมีกี่คนนะครับที่อยากจะให้พี่ทํานั่นเองนะครับผมนะโอเคคําถามต่อไปจากน้องวานะครับผมนะอยากเป็นอ๋อ อยากสตรีมกับพี่ด้วยได้ไหมครับผมได้ครับผมน้องวานะครับน้องวานี่ก็เป็นเกือบท็อปโดเนทของผมเลยนะโดเนทให้ผมเกือบทุกสตรีมเลยก็ต้องขอขอบคุณน้องวาด้วยละกันนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับคอยซัพพอร์ตผมนะครับผมมาโดยตลอดนั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับคําถามต่อไปจากน้องเมลอีกแล้วนะครับผมนะพี่ชอบดูหนังแนวไหนแล้วชอบฟังเพลงแนวอะไรนะครับชอบดูหนังแนวแนอนี้นะครับผมนะพี่ชอบดูหนังแนวบููนะครับผมไม่มีเลือดสาดเยอะจนเกินไปนะครับผมนะส่วนชอบฟังเพลงแนวอะไรพี่ฟังได้ทุกแนวนะครับยก เว้นลูกทุ่งนะครับผมนะพี่ไม่ค่อยฟังนะครับผมนะชอบฟังแนวแบบว่าพวกแบบว่าฮิปฮอบหรือเป็นพวกแนวแบบผมที่เขาผมไม่รู้อ่ะมันจะเ,นเรียกว่ายังไงอย่างเช่นแบบว่าเออก็แค่เคยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะอคําถามต่อไปนะครับผมใครคือเจ้าของช่องอ่ะคิดไม่ออกแก่ยังอืใครคือเจ้าของช่องเจ้าของช่องคือใครวะไอเต๋าใช่ไหมใช่ครับพี่ไอเต๋ามันเป็นเจ้าของช่อง ใช่ใช่ใช่นะครับผมไอตามันเป็นเจ้าของช่องนั่นเดงนะครับผมอืออคำถามต่อไปจากน้องเมลอีกแล้วนะครับพี่พูดคำว่ายายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยแบบเร็วๆให้ฟังหน่อยได้ครับผมยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยโอ้โ,โอเคนะโอเคเวลิกเกิลนะครับผมคำถามต่อไป โตขึ้นจะทําอะไรครับแล้วจะเลิกทํา YouTube ไหมครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ในอนาคตนะครับว่าผมนั้นอาจจะมีงานที่ดีกว่าหรืออาจจะไม่มีเวลาว่างนะครับในการที่ทํา YouTube หรือเปล่านะครับผมนะเอาจริง YouTube นี่ก็เป็นเหมือนงานของผมเลยนั่นเองนะครับผมนะงานที่ทําให้ทุกคนนั้นมีรอยยิ้มครับผมนะที่ผมจะต้องทํานั่นเองนะครับผมนะแต่อาจจะยังไม่มีรอยยิ้มแบบยิ้มจนแบบปิเลยนะฮะ ผมพยายามที่จะตัดต่อและพัฒนาต่อไปอย่าลืมกดไลค์และซับสไคร้ให้ผมด้วยนะกันนะครับผมนะเพื่อเป็นกําลังใจกับผมนั่นเองนะครับผมอื้อนะฮะคำถามต่อไปนะครับผมทําไมพี่ไม่ตั้งโลโก้เป็นสกินไมค์ครับเลยครับอันนี้เคยตั้งไปแล้วนะครับผมอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างผมก็เลยมาตั้งแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคคําถามต่อไปจากน้องสโนนะครับหรือว่าน้องเกตันเองนะครับเขาถามผมว่าพี่คิดยังไงกับคนชื่อว่า สโนว์เอหล่อไหมครับผมเออไม่ใช่สิพี่คิดว่าคนที่ชื่อว่าส n o ว์เอหล่อไหมครับผมแน่นอนครับหล่อแต่น้อยว่าพี่อ่าคำถามต่อไปจากน้องเมลอีกแล้วนะครับพี่คิดยัง พี่คิดว่าพี่จะมีครอบครัวตอนไหนครับผมอันหยุดที่ในานาคตนะครับผมนะพี่ไม่สามารถไปกําหนดในานาคตได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าไม่สามารถรู้เรื่องในานาคตได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคคําถามต่อไปจากน้องบุ๊กนะครับผมพี่เป็นพ่อค้าแป้งใช่ไหมครับถ้าพี่เป็นพ่อค้าแป้งพี่จเจาแป้งไปสาดหน้าน้องเลยวันสงการานไงอะไรประมาณนั้นโอเคครับผมนะคคาถามต่อไป Q&A อย่างว่า Q ขอ เป็นเพื่อน A q a ิว a อหึมอย่างนอพี่ชอบผู้ชายหรือผู้ชายหรือผู้หญิงหรือผู้ชายครับพี่ชอบผู้ชายหรือผู้ชายหรือผู้หญิงหรือผู้ชายครับพี่ชอบผู้หญิงหรือผู้หญิงหรือผู้ชิงนั่นเองนะครับผม พี่พูดผิดไปหมดแล้วเนี่ยโอเคคำถามต่อไป Q&A พี่ทำคลิปวีล็อกรีวิวคอมหน่อยได้ไหมครับได้ครับผมรอพี่ย้ายบ้านก่อนนั่นเองนะครับผมนะคำถามต่อไปทำไมพี่ชอบพูดคำว่าอื้อครับผมอืมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอื้อพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงชอบนะครับแต่ที่รู้นะครับพี่เอาคำพูดอื้อมาจาก 1412นะครับหรือว่าพี่กาเรนนั่นเองนะครับผมนะอ่าพี่ก็เลยติดปากมานะครับแล้วก็เอามาเป็นคาแรคเตอร์ของผมนิดหน่อยนะครับผมนะอื้อนะครับผมนะคำถามต่อไปนะครับพี่ได้แรงบัรจาเออเอาใหม่พี่ได้แรงบันดาลใจ จากใครแล้วชื่อช่องด้วยนะครับแรงบันดาลใจนะครับในทางทำยูทูบนะครับณปัจจุบันนะได้มาจาก1 4ึ่ี่นะครับกับยูดายนั่นเองนะครับผมนะใช่ครับผมนะส่วนชื่อช่องนั้นชื่อช่องเอามาจากพี่เองนะครับผมนะพี่ชื่อเต่านะครับผมนะแล้วได้หรือได้นั่นแหละนะครับผมแปลว่าลูกเต่านั่นเองนะครับผมนะผมก็เลยเอามาเป็นชื่อช่องนะครับผมส่วน ABC ข้างหลังมันจะเป็นแก๊งของผมนั่นเองนะฮะเป็นแก๊งยุคในอนาคตตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนั่นเองนะครับผมได้เล่น P ีนะคร ชอบนะครับเลยก็สร้างแคนนะครับผมมาเป็นแกง ABC นั่นเองนะครับผมนะใช่นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมนะส่วน ABC ข้างหลังนะ,ะคำถามต่อไปพี่รีวิวอุปกรณ์คอมหน่อยได้ไหมครับนะฮะจากน้องเบียนะครับผม and how We were okay. We were alright.